มาฟังธรรมะช่วงเย็นๆของหลวงป้าวัดป่าถนนน้อย อากาศเย็นๆทุกคนก็ต้องเหนื่อยต้องล้าเป็นของธรรมดาของชีวิต สัจธรรม ความเป็นอยู่ การที่เรา ได้เกิดมาเป็นมนุษย์นั้นก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ประเสริฐ เป็นเรื่องที่ดี มีทั้ง ลำบากมีทั้งสุขมีทั้งทุกข์ ใกล้จะถึงพระดิถีขึ้นปีใหม่ ทุกคน ก็หวังรอคอยลูกหลาน กลับมาจากทำงาน ที่แยกย้ายกันไปแสวงหาเงินทอง ตามกรุงเทพบ้างตามต่างจังหวัดบ้างตามภาคเหนือภาคใต้บ้าง ทุกคนก็อยากมาพบ มาเจอครอบครัวมาเจอปู่ย่าตายาย ที่ห่างไกลเป็นแรมเดือนแรมปี เรียกว่าการ พักปีใหม่นี้ ญาติโยมสาธุชนใจบุญทั้งหลาย ก็คงรู้ว่าการสังสรรค์การเฮฮา กินเหล้าเมายานั้น ขอให้กินอย่างมีสติ อยู่อย่างมีสติไม่ประมาท การประมาทต่อชีวิตนั้น ก็ย่อม เป็นสิ่งที่ไม่ดี เมื่อมีการสูญเสียเกิดขึ้นก็ทำใจลำบาก การที่เรากินอย่างมีสติอยู่อย่างมีสติ ไม่ประมาทนั้นย่อมทำให้ชีวิตเรา มีแต่ความสุข ความเจริญ บางคน กินแล้วก็ประมาทพลาดพลั้ง ขับรถขับราก็เป็นอันตรายแก่ชีวิตแก่ครอบครัว การที่ปีใหม่หรือปีเก่าสงกรานต์หรือตรุษจีนอะไรก็แล้วแต่ ขอให้ญาติโยมสาธุชน ใจบุญทุกท่าน ให้ตั้งอยู่ใน ศีลธรรมความดี รู้จักทำบุญให้ทานรู้จัก ดูแลพ่อแม่มีอาหารดี อาหารอร่อย คือการให้เรามาเจอพ่อแม่แล้วเราได้ทำบุญกับพ่อแม่แล้ว ก็เป็นสิ่งที่ดีไม่ใช่ มาเจอหน้าพ่อแม่แล้วก็สวนเสเฮฮาเมา จนลืมนึกคิดว่าพ่อแม่เราอยู่ยังไง ลำบากยังไงรอคอยยังไง ควร นึกถึงข้อนี้ การที่เราระลึกถึงคุณ พ่อแม่ แม่อยู่ไกลกว่าจะมาพบมาเจอมีอาหารดี มีจตุปัจจัยเงินทองก็ให้ท่านใช้ตามกำลังของเรามีเสื้อผ้าดีๆอาหารดีๆก็ให้ท่านกินไป บุคคล ไม่ควรหลงลืม ไม่ควรประมาท ถ้าเราประมาทพลาดพลั้งแล้ว ผลเสียก็ ตกแก่เรา ผลเสียก็ตกกับครอบครัว นั่นแหละถ้ากินอย่างไม่ประมาทอยู่อย่างไม่ประมาทมีสติ ตรึกตรองให้รอบคอบ การที่ได้มาเจอหน้าครอบครัวได้มาเจอหน้าพ่อแม่นั้น ทุกคนก็ดีอกดีใจ การที่เราจะทำอะไรก็ ควรตรึกตรองให้รอบคอบ ไม่ใช่ว่า สนุกจนลืมทุกข์ พอเกิดทุกข์ปุ๊บใครเดือดร้อนพ่อแม่ก็เดือดร้อนครอบครัวก็เดือดร้อน เพราะฉะนั้นแล้วการที่จะเข้าปีใหม่หรือปีเก่าอะไรก็แล้วแต่ ให้ญาติโยมสาธุชนใจบุญ อยู่อย่างมีสติ ทุกสิ่งทุกอย่าง ก็อยู่ที่ใจเรา ไม่ใช่ว่าการที่เรา เมาแล้วขาดสติ เมาแล้วเพ้อเรอเมาแล้วเพ้อเจ้อเมาแล้วลืมตัว ผลสุดท้าย ก็ลืมตาย ลืมตายคือยังไงอยู่ตกอยู่ในความประมาทก็ถือว่าเราลืมตาย ถ้าลืมตัวเมาแบบเสียสติ ทุลักทุเล พอจะกลับไปทำไปที่ทำงานคืน พ่อแม่ก็ต้องกระเสือกกระสนหยิบยืมผู้นั้นให้ผู้นี้ให้ นี่แหละ จุด นี้ญาติโยมสาธุชนอย่าลืม จงเอาไปพินิจพิเคราะห์พิจารณาดูดีๆการที่เรามีสติไม่ประมาทนั้นย่อมทำให้ชีวิตเรามีสุข ถ้ายิ่งเรามีศีล มีทานมีศีลมีสมาธิมีปัญญาแล้ว ครอบครัวก็ย่อมมีแต่ความสุขความเจริญ ถ้าเราประมาทขาดสติ ขาดศีลขาดธรรม แม้แต่นอนก็ยังลืมพุทโธ ผลสุดท้าย ก็ทำให้จิตใจเราประมาทนี่แหละ ถ้าเรามีสติไม่ประมาทอยู่ในพุทโธธัมโมสังโฆตลอด แม้แต่ ทหารหรืออะไรเขาที่เขาไปรบกัน เขาจะระลึกถึงคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ คุณบิดามารดา แม้แต่ชายผ้าถุงแม่ชาย ผ้าขม้าพ่อ เขายังต้องติดตัวไป คือความเป็นคนกตัญญู ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้เทวดาย่อมรักษา เพราะฉะนั้นแล้วสาธุชนผู้เจริญในบุญ ในศีลทานสมาธิปัญญานั้น ควรเอาสิ่งนี้ไปตรึกตรองให้ดี ก่อนหลับก่อนนอนก็อย่าลืมพุทโธธัมโมสังโฆ กราบพระ5 ครั้ง ถ้าเราสวดมนต์ไม่ได้ก็ ว่าพุทโธในใจ อย่าให้ใจขาดที่พึ่ง อย่าให้ใจ หลงไหล ก็ทำให้ใจเรามีสติ การที่มีสตินั้น เราต้องมีจิตใจเข้มแข็งอดทนในสภาวะต่างๆ สุดท้ายนี้หลวงพ่อวัดป่าสน้อยขออวยพรให้ญาติโยมสาธุชน ให้เจริญด้วยมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติพรหมสมบัตินิพพานสมบัติคุณพระรักษา เจริญด้วยอายุเจริญด้วยวรรณะสุขะพละเทินอย่าเจ็บอย่าจนปลอดภัยทุกคนในวันปีใหม่ที่จะถึงนี้รวยรวยรวยเจริญเจริญเจริญจ้า